สิ่งที่ทำให้คนเรามั่งคั่งร่ำรวยได้ง่ายๆสบายๆ คุณรู้ไหมคะว่าคืออะไร นั่นก็คือการที่คุณจะต้องขอบคุณในสิ่งที่คุณมีในทุกวันค่ะ แล้วก็ในทุกเช้า หลายคนชอบจะไปโฟกัส หรือให้พลังงานกับสิ่งที่ตัวเองขาดแคลน คุณรู้ไหมคะว่าการที่คุณโฟกัสสิ่งไหน สิ่งนั้นจะขยายใหญ่ขึ้น เช่น ถ้าคุณโฟกัสถึงปัญหาหรือโฟกัสหนี้สิน สิ่งนั้นก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นโดยที่คุณไม่รู้ตัว แต่ถ้าวันนี้คุณลองย้ายโฟกัสมาโฟกัสในสิ่งที่คุณมีอยู่แล้ว และดีอยู่แล้ว หรือโฟกัสในสิ่งที่ดีที่ต้องการ มันก็จะขยายใหญ่ขึ้นเช่นกัน ไม่เชื่อนะคะ ท้าให้คุณลองเลยนะคะว่าวันนี้คุณโฟกัสสิ่งไหน ระหว่างสิ่งที่ขาดแคลน สิ่งที่คุณยังไม่มี หรือสิ่งที่คุณต้องการเนี่ย กับสองโฟกัสในสิ่งที่คุณมี หรือสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกดี คุณลองเลือกดูนะคะว่าสิ่งไหนจะทำให้คุณรู้สึกดีกว่ากัน และรู้สึกมั่งคั่งได้อย่างรวดเร็วค่ะสำหรับวันนี้เตือนนำเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ ใครไม่เชื่อก็ลองทำดูนะคะ แล้วก็สามารถคอมเมนต์บอกเตือนได้นะคะว่าสิ่งที่คุณเอานำไปใช้นั้นมันเกิดผลประโยชน์กับคุณยังไง แต่วันนี้นะคะเตือนจะมีเทคนิคเล็กๆให้คุณนะคะ ก็คือว่าหลังจากตื่นนอนนะคะ ให้เพื่อนๆลองโฟกัส และก็ขอบคุณในสิ่งที่มีก่อนเลย เพราะว่ามันเป็นเช้าวันใหม่ และก็เป็นพลังงานที่ดีมาก ช่วงเวลาในตอนเช้าและระหว่างวันสามารถขอบคุณได้ตลอดเวลานะคะ เพื่อความมั่งคั่งของตัวคุณเองค่ะสำหรับวันนี้ไปละค่ะ